สวัสดีค่ะ อุ๋มพิรดีนะคะ จากบ้านพิลาทิสค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกกล้ามเนื้อบริเวณรอบสะโพกแล้วก็ขาหนีบของเรากันนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อ pelvic floor หรือว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยนะคะ สั้นๆนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ circle นะคะ อุ๋มเชื่อว่าหลายคนก็คงหาได้จากที่บ้านกันแล้วนะตอนแรกเลยนะคะ เราจะวางเรานอนหงายลงไปก่อนนะคะ ให้ส้นเท้าของเรานะคะอยู่ประมาณใต้หัวเข่านะคะ แล้วก็เอา circle นะคะไปใส่ไว้นะคะที่เหนือหัวเข่าเล็กน้อยนะคะ ใส่ไว้ดีๆนิดนึง มันจะได้ไม่หลุดนะคะ ที่เราจะ squeeze ออกแรงได้ง่าย จากตรงนี้นะคะเราจะทำ hip roll 3 ครั้งก่อนนะคะ หา neutral spine ให้อุ๋มนิดนึงนะคะ breathe in อยู่ตรงนี้นะคะ breathe out roll โค้งกระดูกสันหลังของเราขึ้นมาค่ะ 1 breathe in นะคะ ค้างไว้ตรงนี้นะคะ breathe out ค่ะ หายใจออกค่ะ จมหัวใจของเราลงไปนะคะ ค่อยๆวางกระดูกสันหลังของเราลงทีละข้อ ทีละข้อ เหยียดหางของเราออกไป breathe in to stay นะคะ breathe out ค่ะ ไป obliques ทำงาน squeeze circle เบาๆนะคะ และค่อยๆจมลงมา วางลงทีละข้อ ทีละข้อ back to neutral รอบสุดท้ายค่ะ และค่อยๆวางลง วางลงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะยกสะโพกขึ้นมาเลยนะคะ โดยที่ไม่ roll up และไม่ roll down นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะ power มากขึ้นนะคะ อยู่ตรงนี้ไว้นะคะ breathe in here breathe out นะคะ บีบ circle ไว้ press นะคะ ดันสะโพกของเราขึ้นมา 1 แล้วก็วางสะโพกลงของเราลงมาเลยค่ะ keep neutral ไว้ค่ะ press the floor lift 2 วาง เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้ง 3 นะคะ เท้าของเรามีแรงนะคะ ดันพื้นไว้ 4 นะคะ พยายามออกแรงใช้จากแก้มก้นของเรา 5 inner thigh ยังไงก็ทำงานอยู่แล้วนะคะ 6 7 นะคะ 8ลง กิ่วเอว 9นะคะและ ยกอยู่ตรงนี้ค้างไว้นะคะเราจะ squeeze circle นะคะ10ครั้ง10 9ออกแรงค่ะ8หายใจออกบีบ4หายใจออก3หายใจเข้า release ออก2ค่ะระวังคอบ่าไหล่นะคะ squeeze อันสุดท้ายและ roll down ลงมา pass to neutral เมื่อยขาหนีบกันแล้วต่อไปนะคะ เราจะวางตัว circle นะคะ เอาขาล่างนะคะ ไปสอดไว้ใน circle นะคะ โอเคขาบนฟึบ หนีบไว้ คีบขาให้เป็น parallel นะคะ ฟึบเราก็เช็คเลยค่ะข้อเท้าหัวเข่าสะโพกนะคะถึงเราจะเป็นการออกกำลังกายเร็วๆนะคะเราไม่ควรที่จะ compromise เรื่องของฟอร์มนะคะเพราะมันจะทำให้เราออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โอเค ฟึบ ใช้เวลาสั้นๆนะคะแต่เอาให้เป๊ะๆถ้าทำได้ breathe in อยู่ตรงนี้นะคะ breathe out squeeze 1 2ใช้ขาบน squeeze มาค่ะ3ขาหนีบ engage 4 5เช็คเอวอีก6 7 8 9 10และต่อไปนะคะเอาขาของเรามา อยู่แบบนี้ไว้อึ๊บระวังตัวอย่าไปพลิกนะคะ ฟึบ ให้มันนิดนึงเอาขาขึ้น ดัน circle ขึ้น1ขาล่างนะคะดัน circle ลงขาบนดัน circle ขึ้น2 3เพราะฉะนั้นเราจะใช้สะโพกนะคะด้านข้างตรงนี้อึ๊บ control balance ไว้4อุ๋มจะไม่พูดแล้วค่ะเดี๋ยวอุ๋มเอียง6 7 8ต้านกันเอง9 10ต่อไปนะคะต้านกันไว้อย่างนี้นะคะยกทั้งสองขาขึ้น10เอว8 7 control 6 5 4คอบ่าไหล่อย่าไปเกร็ง3 2 1และ return ค่ะต่อไปนะคะ ฟึบอีกมาอีกหนึ่งฝั่งนะคะ สวิงตัวเองไว้นิดหนึ่ง สั้นมากเลยนะคะเอาขาบนนะคะไปอยู่ด้านนอกก่อนนะ ฟึบ ตั้งไว้นะคะ ฟึบ เช็คขาของเรานะคะให้ดีฟึบข้อเท้ากับสะโพกตรงกันไว้นะคะฟึบ โอเค จากตรงนี้นะคะ เตรียมเช็คสะโพก exhale press 1 2 ขาหนีบค่ะ ไปกด 3 ใช้แรงจากเอวด้วย press 4 control กลับดีๆ 5 6 7 ออกแรงง่ายๆ 8 9 10 และเอา circle สอดขาเข้าไปนะคะ ไปอึ๊บต้านกันก่อน 1 2 3 feel connection นะคะของช่วงสะโพกออกไปจนถึงปลายเท้า 4 5 แม้กระทั่งท้องของเราเนี่ยมัน connect กับสะโพกด้วย 6 ช่วงนี้นะคะกับสะโพก 7 8 เหมือนไม่มีอะไรแต่มันก็ออกแรง 9 เหงื่อเริ่มออก 10 อยู่ตรงนี้ไว้นะคะและ left 10 9 8 วาด 7 6 5 4 คอบ่าไหล่ระวังค่ะ 3 สะโพกเมื่อยมาก 2 อีกนิดนึง 1 และ return เราเอา circle นะคะมาหนีบไว้ที่ข้อเท้าของเรานะคะ ทั้งสองข้าง โอเค จากตรงนี้นะคะเราจะคว่ำตัวลงนะคะปึ๊บโอเค ให้ข้อเท้าตรงกับหัวเข่านะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าควรจะเป็น 90 องศาที่หัวเข่านะคะ แล้วก็ขาและขา turn out ให้อุ่มเล็กน้อยนะคะ โอเค จากตรงนี้นะคะ หลังเป็น neutral spine มือของเรานะคะ วางไว้ด้านข้างลำตัวนะคะ step ที่ 1 เราจะแค่ squeeze circle ให้อุ่มนะคะ 5 ครั้ง 1 keep ขา 90 degree ไว้นะคะ ไป 1 2 หลังคอยาวไม่มีรอยย่น 3 squeeze 4 อีก 1 ครั้ง 5 ต่อไปนะคะเรา squeeze and lift 1 squeeze circle lift the chest 2 นะคะ อีกค่ะ ระวังขาไว้ อีก 3 เข้า breast stroke 4 ขอ add on 5 อีก 3 ครั้งพอนะคะปึ๊บ 3 ดูขาไว้นิดนึง 2 อีก 1 ครั้ง 1 และดันตัวขึ้น เอา circle ออกนะคะ นั่นก็เรียบร้อยแล้วนะคะยืดนิดนึง child pose นะคะ เดินมือขวาของเราออกมาและมือซ้ายตามมาค่ะ เหนียวตัวไว้ยืดนะคะ เดินมือมาอีกหนึ่งฝั่งนะคะ และเดินมือกลับมาตรงกลางนะคะ roll up นะคะ และนั่นก็เป็นการ exercise กับ Fitness Circle ของเราในวันนี้นะคะ อุ๋มก็หวังว่าวิดีโอ session นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทางบ้านนะคะ ถ้าใครคิดว่าชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ให้กับบ้านพิลาทิสนะคะ ในวิดีโอนี้ และกด subscribe นะคะ ให้กับบ้านพิลาทิสด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ